สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอนนี่จะมาแนะนำ5หอนอกสไตล์คอนโดอยู่ใกล้มช.นะคะเผื่อใครแบบอยากอยู่หอนอกแบบคอนโดอะไรอย่างงี้นะก็มาดูคลิปนี้กันได้ค่ะบอกไว้ก่อนนะคะว่า no sponsor นะคะเป็นข้อมูลที่แอนนี่ไปสอบถามเพื่อนๆที่เคยอยู่มาหรือว่าอ่านรีวิวแล้วก็บวกกับประสบการณ์ตัวเองอีกนิดหน่อยนะคะที่แรกนะคะดีคอนโดค่ะขนาดห้องจะอยู่ที่ประมาณ30ตารางเมตรนะคะเฟอร์นิเจอร์นี่ก็คือครบครันเหมือนคอนโดทั่วไปเลยมีทีวีตู้เย็นไมโครเวฟแอร์นะคะบางผู้เช่าเนี่ยก็จะมีอินเทอร์เน็ตกับมีน้ำอุ่นด้วยค่ะ Wi-Fi อะไรเงี้ยก็ต้องสอบถามกับทางผู้เช่าอีกทีแต่ว่าห้องที่เพื่อนแอนนี่ไปอยู่เนี่ยก็คือมีครบเลยนะคะสถานที่เนี่ยถือว่าสวยดูดีนะคะดูสงบ ส่วนกลางก็จะมีฟิตเนสสระว่ายน้ำมีที่จอดรถมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะดีคอนโดนะคะทุกคนถือว่ามีเด็กมช.เนี่ยอยู่เยอะมากๆเลยนะคะเขาก็จะมี3ตึกค่ะที่ดีคอนโดมีตึก A B C นะคะก็ลองไปดูกันว่าชอบตึกไหนคือเขาก็มีคนปล่อยเช่าหลายที่อยู่นะคะแบบหลายตึกเลยแบบวิวแตกต่างกันไปยังไงก็ลองไปดูห้องก่อนแล้วก็ไปเลือกเผื่อเราอาจจะชอบภายในห้องแต่เราจะไม่ชอบวิวอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปดูก่อนได้ค่ะค่าไฟนะคะก็สามารถจ่ายตรงกับการไฟฟ้าได้เลยค่ะค่าน้ำนะคะเริ่มต้นที่หน่วยละ30บาทค่ะดีคอนโดแคมปัสรีสอร์ทเชียงใหม่นะคะอยู่ทางหลังมอนะทุกคนก็จะห่างกับประตูหลังมอค่ะประตูวิศวะมช.นะคะประมาณ650เมตรค่ะราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ 7,500 บาทนะคะถึง12,000อะไรประมาณนี้นะคะ2นะคะ Sky Breeze Condo นะคะก็เคยพูดรีวิวไปแล้วนะคะแต่เป็นรีวิวคร่าวๆนะคะในคลิปนี้นะคะรวม20หอนอกใกล้มอนะคะก็ไปดูกันได้ค่ะโอเค Sky Breeze นะคะคืออยู่ใกล้กับประตูไผ่ล้อมของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มากคือมันจะเป็นประตูแบบประตูข้างๆมหาลัยอะไรเงี้ยซึ่งก็คือเดินไปไม่กี่ก้าวเนี่ยถึงแล้วไม่กี่ก้าวแบบไม่กี่ก้าวจริงๆสำหรับใครที่ไม่มีรถนะคะคือพอเดินไปถึงประตูไผ่ล้อมแล้วเนี่ยมันก็จะมีรถม่วงวนมาเรื่อยๆอยู่นะคะแล้วเราก็สามารถเลือกขึ้นไปนั่งแล้วก็ไปลงตามสายอื่นๆต่อไปที่ที่เราจะไปเรียนได้ค่ะที่นี่มีที่จอดรถเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอไซค์นะคะสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะก็จะมีลิฟต์มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงส่วนกลางก็จะมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสขนาดห้องนอนของ Sky Breeze นะคะจะเริ่มต้นที่ 60 ตารางเมตรนะคะไปจนถึง 85 ตารางเมตรเลยก็คือถือว่าใหญ่มากนะคะด้วยความที่มันกว้างมากนะคะแบบเริ่มต้นที่ขนาด 60 ทุกอย่างในห้องก็จะดูเป็นสัดส่วนอันนี้จะเป็นแบบโซนห้องครัวอันนี้จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นอันนี้ห้องนอนคือมันจะแบบแบ่งสัดส่วนค่อนข้างชัดเจนมากนะคะราคาปล่อยเช่านะคะก็เริ่มต้นที่ 12,000 บาทค่ะยังไงลองไปติดต่อสอบถามดูได้ 3 นะคะคาซ่าคอนโด at CMU 2 ค่ะขนาดห้องนะคะอยู่ที่ 30 ตารางเมตรนะคะที่อันนี้เห็นว่าเขาปล่อยเช่าก็จะมีขนาด 30 นี้ภายในห้องนะคะก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปนะคะทีวีแอร์ตู้เย็นเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยส่วนกลางก็จะมีฟิตเนสมีสระว่ายน้ำค่ะมีลิฟต์มีระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมงนะคะเท่าที่ไป survey ดูนะคอนโดนี้เนี่ยคือจะอยู่แบบทางซอยหลังมอเข้าไปก็คือ ถามว่าลึกไหมถ้าจากประตูวิศวะมช.ก็เข้าไปประมาณ650 เมตรนะคะบรรยากาศโดยรอบนะคะถือว่าสงบแบบดูดีอยู่สบายชิลๆเลยอะเป็นวิวภูเขาด้วยทุกคนเพราะมันอยู่ไปในโซนหลังมอแล้วมันเป็น ทางแบบเชิงดอยนิดนึงอะไรเงี้ยก็คิดว่าส่วนตัวคิดว่ามียานพาหนะอยู่เราจะสะดวกกว่านะคะที่นี่ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยก็เรทราคาตามบ้านเลยค่ะ4ค่ะเดอะนิมมานานะคะคอนโดนี้ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าดีมากค่ะเพราะว่าแอนนี่นะคะก็เคยไปอยู่มาช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะสั้นๆไม่ได้อยู่นานมากนะ แต่คือดีมากเลยอะระบบรักษาความปลอดภัยดีมากๆนะคะพี่ๆรปภ.น่ารักมากนะคะคอนโดนี้นะคะด้วยความที่มันอยู่ก้ำกึ่งระหว่างถนนนิมมานกับถนนคลองชลประทานนะคะคือของกินเยอะมากทุกคนตรงปากซอยนะคะก็จะเป็นถนนนิมมานแล้วเป็นเส้นนิมมานมีแม็กมีเซเว่นคือสามารถเดินไปได้นะแบบ รู้สึกว่าเฮ้ยสะดวกมากอะมีลิฟต์มีล็อบบี้กว้างๆนะคะคือวิวอะมันเป็นวิวแบบมันจะมีวิวฝั่งสระว่ายน้ำใช่ไหมแล้วก็จะมีวิวแบบภูเขาอะทุกคน สวยมากจริงๆยิ่งวันไหนฝนตกเราจะเห็นหมอกแบบส่วนกลางนะคะก็จะมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสมีซาวน่านะคะห้องนะคะของที่นี่มีทั้งหมด2แบบที่ปล่อยเช่าอยู่นะคะคือ1แบบสตูดิโอนะคะกับแบบ one bedroom ก็คือจะมีห้องนอนเนี่ยทุกอย่างเป็นสัดส่วนมากขึ้นค่าไฟจ่ายปกติกับการไฟฟ้าเลยค่ะค่าน้ำหน่วยละ30บาทนะคะแต่ขอแนะนำนิดนึงสำหรับใครที่สนใจคอนโดนี้อันนี้แนะนำว่าควรมีรถยนต์หรือว่าจักรยานยนต์มอไซค์ไว้นะคะเพราะว่ามันอยู่ไกลจากประตูมหาลัยเนี่ยประมาณ850เมตรเลยทีเดียวมันเป็นทางที่ไม่สามารถจะเดินไปได้ด้วยอะเพราะมันเป็นถนนใหญ่ทุกคนราคาเช่าคอนโดนิมานานะคะเริ่มต้นที่ 9,000 บาทค่ะคอนโดสุดท้ายแล้วนะคะคอนโดที่5นะคะคอนโด One Plus มช.ค่ะ One Plus มช.นะคะจะอยู่ซอยเดียวกับ Sky Bridge เลยก็คืออยู่ซอยไผ่ล้อมแต่ว่า Sky Bridge เนี่ยจะอยู่เหมือนหัวมุมส่วน One Plus Condo จะอยู่เยื้องๆกับวัดประธานพรนะคะอยู่ประมาณกลางซอยเท่าที่ดูก็มีที่จอดรถเยอะนะคะมีสระว่ายน้ำฟิตเนสซาวน่าระบบรักษาความปลอดภัย24ชั่วโมงมีลิฟต์มี Wi-Fi นะคะขนาดห้องนะคะเริ่มต้นที่37ตารางเมตรนะคะ ค่าน้ำเนี่ยหน่วยละ30บาทค่าไฟก็ตามการไฟฟ้าเลยค่ะราคาปล่อยเช่าเริ่มต้นที่ 8,500 บาทค่ะแต่ไม่ว่าจะเช่าที่ไหนนะคะแอนนี่แนะนำให้เราเนี่ยไปดูห้องเองด้วยตัวเองอย่างน้อยครั้งถึง2ครั้งนะคะขั้นตอนเวลาที่เราจะเช่าคอนโดไหนเนี่ยเราจะต้องหาข้อมูลก่อนใช่ไหมแล้วก็จะเข้าไปเว็บอสังหาดูรูปดูสไตล์นู่นนี่นั่นเปรียบเทียบราคาดูห้องอยู่ทิศไหนแต่ว่าเราอาจจะต้องไปดูสถานที่จริงด้วยเราอาจจะชอบห้องสไตล์นี้แต่เราไม่ชอบวิวตรงนี้เราชอบวิวตรงนี้มากตรงนี้สไตล์ห้องอาจจะแบบไม่ใช่เราอะไรประมาณนี้เราต้องไปดูด้วยตัวเองนะคะดีที่สุด ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะนี่กด subscribe ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม IG แอนนี่ตรงนี้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย